เคโลพาทัวร์เกาะหน่อยค่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะ มีต้นเชอร์รี่ที่มันก่อนที่กลินมาปลูกให้มันออกลูกแล้ว
แล้วขโมยไปเมื่อกี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮิคารินสีเหลืองค่ะ
เย่ เมโลเรียนสีชมพูค่ะ
ค่ะ วันนี้อยู่กับ Love Punch นะคะ เรามาเล่นเกมด้วยกัน เย่
เย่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 
วันนี้ฮิคารินเนี่ย โอ้โห ในชุดใหม่ <laughs> กำลังจะไปหาเมโลลินที่เกาะเมโลลินกันค่ะ
เย่ เฮ้ยเราเปลี่ยนชุดรอให้คารินมาดีกว่า
โย
จะได้เข้าทีมกัน
แต่เกมนี้ดีอย่างหนึ่งอะก็คือแบบออนไลน์ก็คือแบบต่อเน็ตข้ามทวีปข้ามโลกและข้ามไปไหนก็ได้เลย
อืมเนาะดีเนาะ
ใช่ เพื่อนที่ไหนก็ได้เลยนะคะ
เป็นอีกโลกหนึ่งนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
ทุกคนควรจะซื้อมาเล่นนะคะ
<laughs>
<laughs> แล้วทุกคนก็จะไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นอีกเลย
รู้สึกว่าเราจะมี flight ไปเกาะเมโลเลียนใช่หรือเปล่า ว้าวกำลังจะบินแล้ว
ยอด
นอเข้า gate เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> อุ๊ยตื่นเต้น พิว DAL Airline Dodo Airline ลินมีเสื้อยืดโดโด้ด้วยนะ รู้สึกเหมือนเป็นแบบ ลูกค้าคนสำคัญ
<laughs>
<laughs> บินบ่อย
เที่ยวบ่อยเออ ตอนนี้ชีวิตจริงเราบินไม่ได้ทุกคนก็ต้องมาบินในเกมนะคะทุกคน
ใช่แล้วนะคะ <laughs> เศร้าจังเลย โอ้เวโลก็ซากุระบานเต็มเลย โอ้โหเวโล เข้าเกาะเมโลแล้วเมโลอยู่ไหนอะ
รู้อยู่ตรงส่วนกลาง
เอา เอา
อ้าวอิกลินหาย
เอาลุด <laughs> ลง landing แล้วค่ะ เย่เรากลับมาเกาะเมโลเป็นครั้งที่สองแล้ว
เย้
โอ้โหเมโลเอาชุดมาตั้ง
มาตั้งต้อนรับคนออกแบบ
แล้วคนแล้วเจ้าตัวไปไหนวะ เอาอยู่นี่ โอ้ชุดน่ารักมาก โอ้โหได้มากอันนี้สุดยอดเหมือนเป้เลย
เย้ กดดีใจ
กดดีใจ เอากดมั่ง อันนี้คือเขินเนาะ <laughs> อันนี้หน้าเหมือนเบื่อโลกอะ โอเคโลพาทัวร์เกาะหน่อยค่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะ มีต้นเชอร์รี่ที่มันก่อนที่กาลินมาปลูกให้มันออกลูกแล้ว
อ๋อใช่เมื่อกี้เราเก็บขโมย <laughs> เราขโมยไปเมื่อกี้
หายไปไหนนะกาลินเก็บไปแล้ว
นี่ใครอะ
กาลินขโมยเชอร์รี่เรา ตี
คืนก็ได้คืนคืนคืนให้เอาไปปลูกต่อ เอาไป ไหนไหนไหนมีที่ไหนอีก
อันนี้เป็น shop นะคะ
ไหนมาดูซิ shop เมโลลินมีอะไรให้ซื้อบ้างวันนี้ ไม่มีตุ๊กตาหมีด้วยอะ
ซื้อซื้อซื้อ
แล้วนี่ใบอะไรใบประกาศนียบัตรเหรอ
ใช่ใช่ใบเรียนดีนะคะ ส่วนตู้ตรงนี้เราเพิ่งซื้อไปมันเป็น
อ๋อ
ตู้กดขนมสีเหลืองแล้วแบบว่ามันดีกับฮวงจุ้ยเราก็เลยซื้อไปตั้งที่บ้าน
ที่กับฮวงจุ้ยดูยังไง โอเค พี่กลินขโมยซื้อใบประกาศนียบัตรไปแล้ว โอ้ ไม่เห็นมีอะไรซื้อเท่าไหร่เลยไม่รู้
ไม่รู้ทำ part-time job อยู่
ทำไมมีรองเท้าบูทตั้งอยู่ตรงนี้ไม่รู้
อ๋อตอนนี้กระเป๋ามัน
สกปรก
<laughs> ไม่พอก็เลยทิ้งไว้
ไม่ยอมทำความสะอาดจัดเก็บก่อให้สวย
ก็คือถ้าไปตรงชายทะเลก็จะเห็นขยะเต็มไปหมดเลยเพราะว่าของ ก็ต้องใน museum นะคะ เอง
ๆไหนดูซิ museum เมโลตอนนี้มีอะไรบ้าง
ผีเสื้ออยู่ค่ะ ไปไหนก่อน
ไป ดูปลาเดี๋ยวว่าชอบดูปลา ไหนดูซิเมโลตกปลาอะไรมาได้บ้างนะคะปลาทอง มีปลาทองสีดำด้วย
ใช่แล้ว
เอ้ยเจ๋ง
ป๊อปอายโกฟิต <laughs> ทำอะไรนั่น นี่เป็นปลานะคะ
เป็นปลานะคะ
ก็ตกมาได้เยอะแล้วนะ
เออหลายสีด้วยนะ
ข้างนอกมีปลาโค้ยด้วยนะเนี่ย
นี่นี่โอ้
ปลาโค้ย
ปลาโค้ย
โค้ย โค้ย
<laughs> ก็มาดิอะไรเงี้ย โอ้ยปลาฝูงฝูง
แอนโชวี
อ๋อเหรอมันคือแอนโชวีเหรอ
ใช่ใช่
นั่นอะไรอะทูน่าเหรอ
ก็มีทูน่า
<laughs> มีทูน่าด้วย
แล้วก็มีปลาอะไรนะบลูมารีน
เฮ้ยเจ๋งฮิคารินแทบไม่ได้ปลาเลยเจ๋งๆเลยอะ
แล้ว ทูน่ากับ blue marlin มันต้องไปตกที่ทะเลตรงที่เป็นสะพานไม้อะมันถึงจะได้
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ว ตรงนี้เป็นปลาใต้ทะเลลึกนะคะ
เอ้ยไอตัวใหญ่ นี่มันไอตัวยาวๆ
ตัวยาวๆใช่แล้วก็ไอ้ปลาตัวใหญ่ๆที่มันมีหลายๆครีบอันนั้นคือมันจะออกมาตอนฝนตกเท่านั้น
<laughs> อ๋อ
ซึ่งอีกาลินไม่น่าจะได้เพราะอีกาลินไม่มีฝน
บ้านฮิคารินไม่มีฝนอ่ะ
เกาะไม่รู้แบบฝนตกบ่อยมากก็จะได้มาหลายตัวนะ
ฮิคารินชอบไอตัวนี้ ไอ Sea Angel อะ ไอมีนีโม่ด้วยนีโม่
ใช่ มินิโม
มันแบ่งโซนกันเหรอ
เออนั่นดิ มีแค่นี้
<laughs> ทำไมไม่ว่ายมาตรงนี้วะ
ชอบตรงนี้มากเลยอ่ะแบบเข้าไปข้างในได้อ่ะเออเจ๋ง
เออเขาทำคือเกมเนี้ยชอบตรงพิพิธภัณฑ์เนี่ยแหละ เขาทำพิพิธภัณฑ์สวยมาก
ใช่พิพิธภัณฑ์สวยมาก
มากเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วย
มาน้
มะน้ำน่ารักจุง อ้าวหลุด
ำกะลีออกไปแล้ว
เดินออกเฉย <laughs> ดูผีเสื้อดีกว่าดูผีเสื้อ ไม่รอเจ้าบ้านละวิ่ง ไกด์อยู่ไหนคะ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 
ไก่กำลังไปอ่ะ
ไกด์อยู่ไหนคะโอ้ช้าจังเลยช้าจังเลย เอ๊ะตกใจ เอ๊ะไม่ค่อยมีเนาะ อีมีแมงมุมด้วยอะ
มีแมงมุม แมลงยังไม่มีเท่าไหร่
เนาะ อ้าว ปลาคาร์ฟอยู่ตรงนี้ทำไม
โอ้ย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 มาอยู่ตรงนี้
คุยคุย
โอ้ย
พยายามพิมพ์ด้วยนะ ไอ้นี่มันออกมาวิ่งงี้เลยเหรอ
อันไหนตัวไหน
ไอ้ตัวที่มันวิ่งวิ่งอยู่ตรงนี้ลิ้นวิ่ง
ใช่ใช่
เอ้ยผีเสื้อตัวนี้สวย
แข่งกับฮิคาริน
วันนี้เราพามาชมเกาะ
ชนะ
โอ้โห
อุ้ยมีโค้ยอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึงอ่ะ
ทำไมมันเยอะจังเลย
โค้ย
โอ้ย โอ้ย ไอ้นี่มันตั๊กแตนกล้วยไม้
อืม
น่ารักเนาะ
อันนี้แมลงแล้วก็ตะขาบ
เออจับได้ตะขาบวันก่อนตกใจ จับ
<laughs> ออกมาจากหิน
เออใช่ใช่
อันนี้แมงมุมทารันทูล่า
ไหนไหนไหน แห่ เฮคารินยังจับไม่ได้เลยโดนมันตีก่อนทุกทีเลย
<laughs> แล้วก็ตัวนี้ไอ้แมลงทราย นี่อะไรตะกั่แตน
ตั๊กแตน
แมลงที่มันอยู่ในน้ำมันก่อนจับมาได้หายไปไหน นี่ไงนี่ไงแมลงตัวนี้ฮิคาริน อยู่ข้างในอ่านป้ายตรงเนี้ย
ไอ้ที่มันเกาะเสาอยู่นะ
เออใช่ใช่
น่ากลัวเหมือนแมงสาบเลย
ใช่ใช่เราจับมาเหมือนแมงสาบมาก
ต้องดูไหมฟอสซิล
ไปก็อยากไป
<laughs> ดูให้หมดโอ้มีพวกแมงกะพรุนแมงกะพรุนด้วย ทำไมมีปลาหมึกด้วยอ่ะ เอามาจากไหนเนี่ยไอ้พวกของแปลกๆเนี่ย
พอกดดู พอกดดูชื่อ นะว่าแบบเราเก็บได้ก็เลยงงว่ามันขึ้นมาตอนไหน
นี่มัน ปลาเหรอ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ เอ้ยไดโนเสาร์จิ๋ว
ใช่ใช่ใช่
น่ารัก
มันคืออาจจะเป็นกิ้งก่าก็ได้นะ
เอาเหรอนึกว่าแบบบรรพบุรุษชีววาท
เรา จูลามายา
นี่นะคะเกมนี้นะคะก็คือเราตกอะไรได้เก็บอะไรได้เราก็จะเอามาฝากพิพิธภัณฑ์ก่อนได้เนาะ
โดเนทมิวเซียม
ใช่ เราก็จะมีคอลเลกชันว่าเราเก็บอะไรได้บ้างแล้วแบบสวยๆคือเขาทำสวยมากเลยชอบ
ใช่สวยมาก
นี่มันกวาง ไม่เลาะขึ้นไปยืนมั่ง
บรรพบุรุษ Love Letter
ตัวอะไรอะ ไหนถ่ายรูปสิแป๊บหนึ่ง มิน <laughs> ไม่รู้เป็นแรด
<laughs> แย่
โอ้ยเคสน่ารักจัง
My Melody
อ่า รูปไม่สวยเลยช่างมันเถอะไปถ่ายที่อื่นเถอะ ไหนเราไปชมข้างนอกเกาะกันเถอะมีอะไรอีกบ้าง
ก็อันนี้กำลังสร้างอยู่เป็นร้านเสื้อผ้านะคะเร็วๆนี้จะเปิดให้ซื้อเสื้อผ้าได้แล้ว
อ๋อเหรอเอ้ยดีจังอยากได้มั่งอ่ะ
ต้องซื้อเสื้อผ้าจากเม่นที่มันมาขายตรงพลาซ่า
ก็มีซื้อแล้วนะ
เวลามันมา ซื้อให้ครบ5,000แล้วแบบมันถึงจะมาถามว่าแบบมีที่ว่างไหมเขาอยากมาเปิดร้านเสื้อผ้าในเกาะ
จริงเหรอเอ๊ะก็ซื้อไปเยอะเหมือนกันนะเอ๊ะครบหรือเปล่าทำไมเอ๊ะหรือยังไม่ถามเอ๊ะ จำไม่ได้
ก็อันนี้สวนดอกไม้เมโลดี้
โอ้ยฮิคารินไม่ทำรั้ว ทั้งเกาะคือบ้านของฮิคาริน ให้เราไม่เก็บมะพร้าวเหรอ
เก็บก็ได้
ขโมย
ขโมย
เอาทำไมมันหยิบไม่ได้อะกึกกึกกึก
จะขโมยมะพร้าว เดี๋ยวไปทำลายหลักฐานขยะที่ชายหาดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งไม่ทันแป๊บนึง โอ้โห มีทิ้งเสื้อผ้าไว้ตรงนี้ ฉันเห็นยางด้วย
ทำลายหลักฐาน
ไหนลองตกปลา ดูซิปลาบ้านเมโลหน้าตาเป็นยังไง
เย่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่โดน ตัวเล็กก็ได้
เย่ตกปลา
ไม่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 ตุ๊บตุ๊บ ห้า
โอ้ยไม่ทำนะ
โอเอนโชวี
ทำลายขยะแป๊บ
เดี๋ยวยังไม่หมดอีกอะ นะ เมโลข้างบ่อมีขยะ
อ๋อ เก็บไปเลย
เก็บ
เขาบอกถ้าวางขยะไว้มันจะมาล่อแมงวันได้
เราจะเอาแมงวัน
คอลเลกชันแมลง ยังไม่เจอสักที
ไปบ้านเมโลก่อนไปบ้านเมโลก่อน
ไปดิไปดิ
เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วนะจ๊ะ
ตอนนี้ถ้ารีหลงทางในป่า
เข้าบ้านแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย มีก๊อกก๊อกแล้วเดินเข้าไปเองด้วยนะคือเจ้าบ้านก็ไม่อยู่อ่ะ
แล้ว
โอ้นอโอ้โหเหมือนจัด อันนี้ตอนอันนี้อะไรเซอร์ไพรส์วันเกิดฮิคารินเหรอ
ใช่แล้ว Happy Birthday
นี่มันสวนป่า My Melody หรือเปล่า
ใช่แล้วดูเตียงสีลาย My Melody ด้วยนะ
ชุดจูโอ ชุดลุยๆ
คอลเลกชันชุดลุยๆยังทำไม่ครบเลย
ตู้ขนมกดนมได้ไหม ไม่ได้
ไม่น่าจะได้
เอ้ยเอ้ยหมุนหมุนได้ว่ะ
หมุนได้เหรอ
เนี่ยมันหมุนหมุน
ไม่รู้อะตั้งมาซื้อมาตั้งตามฮวงจุ้ย
เหมือนนั่งฉลองวันเกิดคนเดียวว่าเศร้าเวอร์ มามามาไหนของขวัญอะไรให้เมโลดินดี ทำไมเราไม่มาเอาด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะ เก็บ แบบนะกระเป๋าเต็ม
เย่ทิ้งขยะไว้หน้าบ้าน
ก็เรียนนี่เราเตรียมไปขึ้นต่อยที่สังเวียนนี่ก็เรียน
อันนี้เราซื้อมาเผื่อ ให้น่ารักก็มีลิงสีชมพูด้วย
อยากได้แพนด้าก็เรียน
ไอเราเอาอันนี้ก่อน อันนี้ให้เราเหรอการ์ด
ใช่
แล้วเราก็ให้อันนี้ด้วยไหมลูก
เอาอะไรดีคะเรียนเอายางรถยนต์มา
เฮ้ยเอา ขยะ นี่เนี่ย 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 โชว์ของที่คารินเอาให้เร็ว
เขาไม่ให้ตั้งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แขกอยู่เขาไม่ให้ตั้ง แข่งกันจับแมงปอ
โอ้โหได้นะ
อยู่นู้น ไม่รู้นะเนี่ยเจอแล้ว เอาจับผิดตัว
นี่เรนโบว์โอ้จับได้แล้ว ไว้
จับผิดตัว ให้หิน
ไม่เอา
จับอะไร
จับไม่รู้
เราใส่หมวกกันน็อกไว้ให้คารินเราไม่เป็นอะไรหรอก
เราไม่เป็นไรเหมือนกันเราเป็นคนหัวหิน
โอ้ วิจ่ายค่าบ้านได้ครบแล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายนะ ว่ามันสั่งซื้อของตอนนี้คารินอยู่ไม่ได้ด้วยอะไรวะ ทำไม
ทำไมอ่ะ
ว่าจะซื้อเสื้อให้แล้วหน่อยไม่เป็นไรนะ คารินแอบไปวาดรูป
ไม่คารินดูซองบอร์ดเมโล เมโลมีวาดให้ตัวเองด้วยว่าทำไมเศร้าจังอ่ะ
<laughs> ก็ลองเขียนว่ามันให้ทำอะไรก็อ๋อ
อ๋อแล้วก็เขียน งั้นเกาะเมโรก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่เดี๋ยวรอไปทัวร์เกาะฮิคารินนะคะ
ได้ค่ะเมโรเปลี่ยนชุดตอนไหนเนี่ย
ฮิคารินหายไปไหนละอ๋อ
เด็กอนุบาล นี่เก่งดิเก่งดิ
ฮิคารินแกล้งหนูหนูต้องทำกลับ
ถ่ายรูปแบบชุดอันนี้เป็นอนุสาวรีย์แบบ ถ่ายเป็นหลักฐานนะไม่รู้ งั้นเราเดินทางกลับก่อนนะบ๊ายบาย
ว่าเดี๋ยวไปส่ง
เราทิ้งโน้ตไว้ที่บอร์ดอย่าลืมไปดูนะ
ได้เลย
ไม่โลบอกให้ดูแชท มาดิ
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ
ถ้าหากชอบก็อย่าลืม
กด subscribe
และกดติดตามโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะคะ
เอาเช็คชื่อ
เมโลลีน
มิโนลิน อาไครินค่ะ
ฮิการิน
มากิรินค่ะ
โซลาริน
อุเมลิน
มาสาย จดหมายรักที่ส่งถึงทุกคน Love Letter ค่ะ
เย้